นี่พบกับช่างนนท์เหมือนเดิมครับ นี้ จะพามาชมลูกเพาะครับ แม่นี้เป็น แม่ไก่ สุดยอดเลยครับเป็นเดินใครที่ชอบแบบสายเดินจิ้มตีนะครับ เบอร์แข้งนี้รุนแรงมากครับแม่ไก่กับพ่อไก่เป็นไก่เหลาคางครับ ตีเจ็บครับตีชักตีนอนครับพ่อไก่นี้พม่าได้เชิงได้ครับ นี่ครับ ไก่ตัวเล็กอยู่นะครับนี่ ครับ อันนี้ จับ มาทำประวัติไว้ครับนี่ ตอนนี้ประวัติบ้านๆแล้วครับนี่แม่ไก่สายนี้ เพิ่งจับได้ครับเลยทำ ประวัติเป็นไก่ตัวผู้นะครับตัวผู้ กระดูกดีครับ โครงสร้างดี สุดยอดครับ ใครที่ชอบครับ ถ้าชอบก็แบ่งนะครับนี่ มีคอกนี้มีอยู่3ตัวนะครับ3ตัวตัวผู้2ตัวเมีย1เบอร์แข้งนี้ไม่ต้องพูดถึงครับใช้งานมาแล้วครับ เป็นไก่เดินเดินหยิบครับนี่ มีชักครับผมบอกว่าผมเองเลี้ยงตีผมชอบไก่แบบสไตล์เดินหยิบ ตีคือเห็นผลนะครับ ไม่ใช่ตีไปรักษาไปผมไม่ชอบ ตอน แต่ก่อนนะ แม่ไก่ผมอยู่ประมาณ100ตัวนะครับผมปล่อยอยู่เนี่ยพื้นที่2ไร่กว่า ตัวไหนผมไม่คือผมจับคัดขายกิโลหมดเลยครับตอนนี้ผมเหลืออยู่ประมาณ10แม่ ที่ ใช้การได้10แม่ นี่ครับตอนนี้จัดตัวเด็ดครับ รอครับทีเด็ด พอดีกลับแบบเลิกงานเลย จับไม่ได้ครับเพิ่งจับได้ครับตัวนี้เนี่ยทำประวัติไว้ ไอ้2ตัวนั้นทำประวัติไว้แล้ว ใส่กิฟ เบอร์ก็มีนะครับอันนี้มันหลายตัวผมเลย ทำเป็นกิฟนี้บ้างมันหลายแม่ สวยครับ พ่อไก่ก็ไม่ธรรมดาครับเนี่ย พ่อไก่จ่ายลูก ชุดเขาฝากผสม มีอยู่5ตัวครับ ผมไปตามมาได้ตัวหนึ่ง สุดยอดครับเรื่องเบอร์แข้งนี่ โอ้โหตี เชิงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ตีเจ็บมากกับตีหัวล่างมันเป็นไก่ไม่มีเชิงเป็นพม่ายืนยืนยิบยิบครับ ตีเจ็บมากครับผมไปตามมาได้ตัวหนึ่ง ไอ้คลิปก่อนเนี่ยที่ผมลงไปมันจะเป็นไอ้ ไก่เหลืองอะเหลืองคอหล่นๆนั่นแหละครับผมไปตามมาได้ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเขาไม่แบ่ง รอเก็บไว้5นาทีตีไก่เงินหมื่นเขาเรียบร้อยเลย เก่งครับ อันนี้รุ่นหลังครับ ดูหน้าตาเอาเรื่อง หงอน ดู นะครับลูกเพาะ ในทีมงาน สวยครับ สายนี้แม่ไก่นี่ ไม่มีนำเข้าจากสายไก่ดังนะครับเป็นแม่ไก่พัฒนาขึ้นเองทุกตัวครับ เรื่องจิตใจก็ เอาไปคือพอได้ครับไก่ผมเป็นรอง781พลิกมาได้ครับเรื่องจิตใจพูดแค่นี้พอครับ นะครับสนใจแบ่งนะครับแต่สนใจ ครับ เพราะผมเน้น เรื่องชน ถ้าสนใจก็แบ่งครับผมถ่ายคลิปให้ดูครับไม่รู้จะถ่ายอะไรครับ แต่ประวัติให้เล่าให้ฟังครับขอบคุณครับที่รับชม ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ ลูกเพาะช่าง บ๊ายบาย